เวฟ125 ตัวกุญแจรีโมทนะฮะปี 2026 นี่จะไม่มีสตาร์ทเท้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้สีทองนะครับ เนี่ยมีแค่สตาร์ทมืออย่างเดียวนะฮะจะไม่มีสตาร์ทเท้านะครับ ถ้าจะเอาตัวสตาร์ทมือด้วยตัวสตาร์ทเท้าด้วยนะฮะก็แนะนำก็จะเป็นตัวสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ ตัวรองท็อปนะฮะส่วนตัวนี้ก็ตัวท็อปสุดเลยนะฮะก็จะเป็นตัวกุญแจรีโมทนะครับ มีให้เลือกอยู่4สีนะฮะก็จะมีสีขาวสีน้ำเงินนะครับ สีดำนะครับ เนี่ยสวยมากนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามานะฮะที่ 0921577129 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเลยตัวกุญแจรีโมทนะครับ ราคาเงินสดตอนนี้อยู่ที่ 61,800 บาทนะฮะ สำหรับตัวกุญแจก็ราคาอยู่ที่ 64,000 บาทนะครับ ตัว รีโมทนี่จะแพงกว่าอยู่ 1,400 บาทนะครับ สีขาวนี่สวยนะฮะ ก็ตัวล้อแม็กก็มีให้เลือกอยู่ 2 รุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่น ล้อแม็กนะฮะที่เป็นสีดำนะฮะแล้วก็ ล้อแม็กที่เป็นสีทองนะฮะก็คือตัวนี้เลยนะครับ ส่วนราคานะฮะตัวล้อแม็กสีทองตัวนี้ก็สตาร์ทที่กุญแจก็ราคาอยู่ที่ 61,800 บาทรวมจดทะเบียนนะครับ ส่วนล้อแม็กสีดำนะฮะราคาอยู่ที่ 64,000 บาทรวมจดทะเบียนนะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดเลยนะฮะเดือน กุมภานะฮะ2569 นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะเงินสดก็ขาย เงินผ่อนก็ขายนะฮะเครดิตดีนี่ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 900 บาทนะครับออกรถได้เลยนะฮะ นี่ฮะตัวใหม่นี่สวยมากนะ สีขาวแล้วก็โลโก้สีทองนะครับ ตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะฮะเติม 1.4 นี่ขับได้ถึง 100 กิโลนะครับ ตัวใหม่ ตอนนี้ก็ขายดีนะฮะสำหรับตัวเวฟ125 นะฮะ ทั้งกุญแจรีโมทแล้วก็กุญแจธรรมดานะฮะ แต่ที่ขายดีนะฮะก็จะเป็นตัวกุญแจธรรมดานะครับ เพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆบอกว่าตัวรีโมทไม่มีสตาร์ทเท้านะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะตัวนี้ก็สวยนะฮะแล้วก็ใช้ง่ายนะฮะวิธีใช้ก็ กดรีโมทนะฮะแล้วก็ เปิดสวิตช์นะฮะกดสตาร์ทนะครับใส่เกียร์บิดคันเร่งไปได้เลยนะครับ นี่ฮะ ตัวกุญแจรีโมทจะไม่มีสตาร์ทเท้ามีแค่สตาร์ทมืออย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะฮะ30,000 กิโลเมตร ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่ต้องนำรถมาตรวจเช็คตามระยะทางด้วยนะครับ ครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะครับ พอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เงินสด 61,800 บาทรวมจดทะเบียนเลยนะครับ ราคานี้ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนให้ทำพรบให้นะฮะ 61,800 บาทนะฮะสำหรับเวฟ125 ตัวกุญแจรีโมทปี 2026 นี่สวยมากนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามานะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับ